ตัวละครโจ๊กล่ะ
คือเข้ามามัน
นั่งยืน
เล่นงาน บอกว่าผมเป็นหมา
แนะนำ ตัวพร้อมบทบาทตัวเองกันหน่อยละกันเริ่มจากพี่ทรงกลดเลยแล้วกันค่ะ
แนะนำ อ๋อทรงกฎครับรับบทเป็นโจ๊กนะครับในเรื่อง Till the World Ends ครับ
ส่วน ไนท์นะครับผมรับบทเป็นลองครับในเรื่อง Till the World Ends ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่เคยแบบแสดงอะไรมาก่อน แล้วก็เจอคู่ที่ดีด้วย
อืม อืม
เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
อ่าเล่นง่ายๆฮะ
เล่นทุกอย่างเลยครับ
ว้ายพอแบบนึกถึงบรรยากาศแล้วนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก
อากาศดีเนาะ
นึกถึงเสียงอาร์มก่อนเลย
อุ้ย
เสียงดัง
ขอแบบข้อดีคนละสองอย่างข้อเสียสักหนึ่งอย่างอะต่อโคอัพเริ่มที่คุณนายก่อนบ้าง
หมายถึงว่าข้อดีของเขาครับ
ทำงานด้วยกัน
อ๋อข้อดีของเขาทำงานง่ายเลยครับเขาไม่ค่อยถือตัวเท่าไหร่ชอบคนไม่ค่อยถือตัว
อ่ะทำงานง่ายแล้วไม่ชอบถือตัวแล้วก็ข้อ
ใช่
ถือตัวแหละ
เสียละ
ข้อเสียล่ะข้อเสียล่ะ
ข้อเสียเหรอครับ ด้วยความที่แบบเราเพิ่งรู้จักเขาเนาะก็ยังแบบมีความเกรงๆบ้างแต่ตอนนี้ไม่เกรงละวันแรกเกรงวันที่สองไม่เกรงละ
อะไรเก่ง
ขา
อ๋อโอเค
อ๋อ โอเค
แขน
สมควร
อ่าพี่ทรงกฎ
ข้อดีของไนท์เหรอไนท์ฟังเวลาเล่นด้วยอ่ะไนท์ฟังแบบฟังจริงๆมันก็เลยแบบรับส่งกันง่ายแล้วก็
อืม
ข้อเสีย สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าไม่มีเรารู้สึกว่าด้วยความที่เขาทำอะไรดีไปหมดเลยแบบเวลาเข้าซีนเข้าอะไรมีแค่
อืม
take แรกที่มันไม่ได้อ่ะ take ต่อไปมันก็ได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คุณตามืดบอดแต่คุณน่ะ
เออเลยรู้สึกว่ามันเป็นเคมีที่ดีเรื่องมาได้ดี
อืม
ใช่หรือเปล่า
นักแสดงเก่ง
ผิดเยอะอ่ะ
พี่เพียงสองคนว่าซีรีส์เราเนี่ยซีรีส์รักกันวันโลกแตกเนี่ยแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นอย่างไรบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
อืม อืม
กล้าบอกได้เลยว่าไม่มีซีรีส์วายไหนในโลกนี้นะครับที่มีหลายรสชาติขนาดนี้
อืม
ใช่
ใช่
มีทุกอย่าง
มันมีทั้งแบบว่า
ที่เรื่องอื่นไม่มี
แอคชั่นโรแมนติกไซไฟเหนือจินตนาการ
อืม
โอ้โหเป็นซีรีส์วายที่ทุกคนต้องติดตามดูกันครับ
อ่าแล้วกดดันไหมตอนทำงานกดดันไหมทั้งสองคน
กดดันแค่วันแรกๆกดดันตอนเวิร์กช็อป
ตอนเวิร์กช็อปมาเจอกันแรกๆแบบนี้เหรอ
เพราะว่า เปล่าครับเพราะว่าไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาเลยใช่
อืม
แต่ผมเห็นในซีนคุณกดและดันกันตลอดเลยนะ
แล้วพอ
โอ้โหธรรมดา ปวดหัว
ก็ พอลอง
อะไรครับเนี่ย
เขาถามกดดันไหมอ่ะตอบสิ
กดดันกดดันกดดันนิดนึงนิดนึงตรงฉากแบบว่าอุ้ย
ฉากไหนเหรอที่กดดันนะ
sex scene อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เคยเออ
ไม่เคยมีเซ็กมาก่อน
ใช่
ไม่เชื่อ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 
ตอแหล
มีแล้วมั้งฉากนั้นอะ
ใช่
อ้าวอ้าว
มีแล้วไงตอนนี้ก็มีแล้วไง
อืม
เออ <laughs> อ่ะแล้วนอกจากกดดันตอนถ่ายแล้วนะกดดันเรื่องเล่นด้วยกันแล้วเนี่ยแล้วในแบบสื่อแบบเนี้ยตอนเนี้ยกดดันไหมที่เขาแบบเล็งเห็นว่าเออซีรีส์เราเนี่ย ถูกจับตามอง ถูกจับตามองอย่างมากเลยซีรีส์เรา อันนั้น
อืม
หนึ่งในเจ็ดหนึ่งในเจ็ดซีรีส์น่าดูสุดในปี 2022
จบตาอันนั้นจบตา หนึ่งในเจ็ดซีรีส์ที่น่ายังไงเพราะอะไรยังไงไหนเล่าสิ
ก็ไม่กดดันเท่าไหร่เพราะอยากให้เขาได้ดูเร็วๆอยากให้เขาแบบได้เห็น
อืม
ผลงานของเราแล้วจะได้แบบติชมได้จะได้พัฒนาได้ ใช่
พี่ทรงกลดบ้าง
ใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ดูผลงานดีๆแล้วก็ได้ดูอะไรที่มันแปลกใหม่ในซีรีส์วายดูว่าเนื้อหามันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนได้ติดตามชมกันแล้วคุณจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆจากซีรีส์วายที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับผม
อืม เอ๊ะ ขนลุกสุดๆแล้วทำงานเอางี้ข้อนี้แบบเอาใส่เต็มเลยนะ
อ่า
ทำงานกับผู้กำกับอาร์มเป็นไงบ้าง
เป็นไง
อ่ะพี่นายก่อน
ให้ไม่พูดดีกว่าอ๋อ ก็ทำงานกับอาร์มก็ทำงานง่ายดีครับ เพราะว่าบางทีเราไม่มีประสบการณ์ตรงนี้เขาก็บอกทุกอย่างแบบอยากให้ได้แบบนี้อยากให้ทำแบบนี้แล้วก็จะได้รู้ว่าแบบเราควรจะไปในทิศทางไหน
อืม
ใช่ครับ
ทำงานกับอาร์มก็ง่ายดีครับก็เหมือนทำงานกับเพื่อนครับเพราะว่าอาร์มจะให้เขาเรียกว่าไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือเปล่าว่าอาร์มจะทีทุกคนเหมือนเพื่อนมันก็เลยทำให้เราแบบมีอะไรก็ปรึกษาได้ง่ายแล้วก็มีอะไรก็สามารถคุยกับเขาได้ตรงๆใช่
ทะเลาะกันได้ตลอด
ทะเลาะกันได้แล้วบางที
งี่เง่างี่เง่างี่เง่า
งี่เง่ามันเป็นปกติของผู้กำกับเป็นความติส
อ่า
เออ
มันเลยทำให้ซีรีส์
ระหว่างตีสกับขี้งอนเนี่ยอันไหน มากกว่ากัน
มันเป็น
เลอะเทอะบางทีอ่ะคุณมันเลอะเทอะ
เลื่อยเปื่อย
มึงเขาไม่ต้องถามเขาตามเขา
เลื่อยเปื่อยเลื่อนลอยไม่ใช่
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า
จะถามว่ามันก็ บางทีเราทำงานด้วยกันเนาะมันก็ต้องมีอยู่แล้วที่แบบเฮ้ยบางทีมันขี้งอนบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแบบทำความเข้าใจว่ามันดีแหละทำความเข้าใจเขาเยอะๆทุกคนมีข้อดีแตกต่างกัน
อ่ะ สุดท้ายฝากผลงานทั้งสองคนเลย
ก็มี
ฝาก IG ก่อนไหม
เอาฝ่ายทีอาวับวับหน่อย
ก็ IG นะครับผม Night นะครับ KNIGHTISP นะครับผมก็ไป follow กันได้
Twitter อ่ะ
Twitter it's night มั้งครับถ้าจำไม่ผิดใช่
ส่วนผมนะครับ IG ทรงกฎ _KLC ครับ SONGKLOD ครับ _KLC ครับแล้วก็ Twitter ก็เหมือนกันครับทรงกฎ _KLC แล้วอย่าลืมครับที่สำคัญที่สุดsubscribe หรือไปติดตาม COMMETIVE Production ด้วยครับ
แล้วก็ถ้าเกิดโพสต์ถึงเราก็อย่าลืมแฮชแท็กนะครับ LongJokeTTWE ด้วยนะครับผม
หรือ Hashtag รักกันวันโลกแตกครับ
ครับผม แล้วก็ส่วนฝากผลงานก็มีผลงานเรื่องนี้แหละครับเรื่องแรกของผม
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องต่อๆไปก็ฝากติดตามได้นะครับเพราะ
ใช่
เรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน
เราจะมีอาณาจักรที่มันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้ครับผมอาร์มบอกนะครับว่าให้แบบ ตามดู ปวดหัวไว้อยากให้เห็นแบบผู้กำกับที่อยู่ด้านหลังมาก
ไม่ใช่
สภาพนั่งอยู่ข้างถังขยะ
มึง
อาบน้ำมาหรือเปล่า
เร็ว
มันนี่งานอยู่ถังขยะ
อาบนะมึงอาฝากอันนี้หน่อย
We keep all our promises, be us against the world, the one that got away.
In another life, I would make you stay. I don't have to say you were the one that got away, the one that got away.